นะครับใช่ครับแต่ว่ามาทุกครั้งก็ได้รับการตอบรับที่ดีอบอุ่นครับแล้วก็ที่ชอบเป็นพิเศษนี่ก็คือไก่ทอดหาดใหญ่นะ
อบอุ่น โอ้
<laughs> ชอบทานมาก
ใครขายไก่ทอดอะไรเดี๋ยวบ้างครับมีใครขายบ้างฮะซื้อเลยซื้อเลย
รีบเอามาเลยใช่ไหมคะ
เอาละครับของรางวัลเรามีไหม
ของรางวัลมีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่
มา
พิเศษ limited ด้วยค่ะ
รอน
ได้เลยครับ
พร้อมลายเซ็นคุณรอน
แจกหน่อย
ถูกต้องนะครับ
นะคะ
คำถามแรกนะฮะเพลงแรกชื่อเพลงอะไรครับใครตอบ
ยกมือค่ะ
ยกมือครับเพลง
นะครับ
เพลงแรก
แรก
เพลงแรกนะครับ
ชื่อ
ที่ผมร้องไปเมื่อสักครู่เนี่ยตอนต้นเลยเนี่ยชื่อเพลงว่าอะไรรู้เหรอนั่นไหนนั่นไหนแล้วให้
ค่ะ
AR ผมเองเดี๋ยวตีตายเลยยกมือได้ไงเหรอโอเคนะฮะ
เพลงอะไรคะเพลงอะไรคะ
เพลงอะไรนะครับชื่อเพลงอะไรนะครับ
ตอบเลยค่ะ
ตอบไปครับ
ตอบถูกได้ของรางวัลอะไรนะคะ
เพลงแรกดาวแก้วเดือนใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่ วันนี้ก็ได้ร้องเพลงประกอบละครนี้นะฮะเพลงแรกนะครับ
เอาสี่เพลงมีเพลงอะไรบ้างขอเพลงเดียว ไม่ได้
เอาไหม
เอาข้างหน้าเลยค่ะ
อีก
อะไรนะคะ
คิดถึงดังๆมีไหมครับ
ถึงดังๆนะครับ ถูกต้องครับผมเย
เย้ม
เพลงล่าสุดตอน้นี้เลยนะคะเพลงล่าสุด
ได้เลยครับผมเป็นอะไรครับพี่น้องได้ครับ
เอาศิลปินมอบให้เลย
โอเคนะครับขอบคุณนะครับมีลายเซ็นด้วยนะเอาไว้ใส่ของนะครับขอบคุณนะครับ
มี เพลงที่สองครับ
อีกเพลงชื่อเพลงอะไรครับ สักครั้งนะครับสักครั้งนี่
มีไหม
ถูกต้องครับผมเป็นเพลงแรกด้วยนะครับ
เย้ ให้ไป
ขอบคุณนะครับยินดีนะครับ
อีกสองเพลงรู้ไหม
เหลืออีก2เพลงอีก2 เพลงรู้ไหมตอนนี้เพลงแรกเนี่ยชื่อสักครั้งส่วน
อีกสองเพลง
ค่ะ
เพลงสุดท้ายที่ผมร้องไปเนี่ยชื่อเพลงคิดถึงดังๆนะฮะ พี่สาวคนนี้บอกว่าเพลงอะไรนะครับ อยู่บำรุง
อยู่ ค่ะ
อยู่บำรุงเป็นคำตอบที่
อยู่บำรุงถูกไหมคะ
นี่
ถูกต้องครับ
เย้ม
เพลง
ยกมือค่ะมารับของ
นี้ผม
า
รางวัลเลยค่ะ
พูดชื่อไว้แล้วนะตอนต้นเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่อยู่บำรุง
อีกหนึ่งเพลงค่ะหนึ่งเพลงเพลงที่สองที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้ใครตอบได้ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ
ได้ครับงั้นนะครับ มองกล้องครับ
เหลือเพลงสุดท้ายแล้วครับ
อีกหนึ่งเพลงเท่านั้น
ใครบอกว่าเกียรติห้องเบอร์ 5ครับเมื่อกี้
นะครับ ได้ เหลืออีกเพลงหนึ่ง
เกียรติห้องเบอร์5
เพลงอะไรคะเพลงอะไร
ชื่อเพลงอะไรครับ
เปล่า
คะ
อกหักไม่ว่าใช่ไหมครับ
ไม่ว่า
ถูกไหมอ่ะ ถูกต้องครับผม
เย
รับของรางวัลเลยค่
นี่
้
แฟนๆตัวจริงนะครบ4เพลงเลย
ะ
ผมคิดว่าอกหักพักบ้านนี้นะฮะ
ได้ครับ โอเค ยินดีด้วยนะครับมาครับกล้องนู้นนะครับกล้องนู้นนะครับเชิญครับ
ไม่รู้นะฮะ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ได้ของ ที่ระลึกนะคะพร้อมลายเซ็นไปด้วย
ใช่ครับผม4 เพลง
ขอกระเป๋าใบใหญ่จากมาเยอะไปเลย
อันนี้พิเศษนะครับเป็นกระเป๋า
ถามพิเศษเลยนะฮะเอาให้คุณรอนถามหนึ่งคำถามครับ
ใบใหญ่ด้วย ได้เลยครับผมนะ
เอาเลย
เอางี้ดีกว่า ตอนนี้นะครับผมเป็นพิธีกรรายการอยู่รายการหนึ่ง ช่อง 9ผมบอกขนาดนี้เลย <laughs> นะฮะ
ครับ
ใครทราบบ้างพิธีกรรายการเนี้ย ผมทำพิธีกรรายการอะไร
รายการอะไรคะ
สาวน้อยคนนี้นะครับขออนุญาตนะครับ
สาวน้อยครับ
คิดตะลุย
อะไรนะครับ
นักคิดตะลุยอาเซียน
นักคิดตะลุยอาเซียน
นักคิดตะลุยอาเซียนนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผมเย้
รับของรางวัลเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับรับรางวัลเลยนะครับมองกล้องด้วยนะครับมา
โอ้โหมาถึงตอนท้ายแล้วครับ
แฟนพันธุ์แท้จริงๆค่ะ
ให้พี่รอนเชิญชวนหน่อยครับ
ขอบคุณนะครับ ครับ ได้ครับ
เรื่องของการออม
ถูกต้องนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับเราทุกคนเนี่ยเราเป็นมนุษย์เราทำงานแล้วก็เราต้องเขาเรียกว่ามีรายได้จากการทำงานอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับคือการแบ่งส่วนหนึ่งมาออม
โอ
ครับแล้วก็ธนาคารออมสินนะครับ
้ ครับผม
นะฮะใครที่สนใจเรื่องของการออมครับที่นี่น่าสนใจมาก
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามีโปรโมชั่นแล้วก็มีเขาเรียกว่า สิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่เชื่อวันนี้นะฮะเดินเข้าไปได้เลยครับ
โอ้โห
ตอนนี้บูธเปิดอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะยังไงเชิญชวนครับรับรองว่าเราเก็บเงินเนี่ยคือมันก็ดีแล้วแหละ เพราะว่าในอนาคตไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นครับอย่าลืมมาออมเงินเยอะๆกับธนาคารออมสินครับ
ใช่
ขอบคุณมากครับคุณรอนหน่อย
นี่ ได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
และในโอกาสนี้ครับเรามีของที่ระลึกมอบให้
ค่ะ ค่ะก็ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการเขตสงขลา2ค่ะคุณวิทยาพิเชียรโสพลค่ะมอบของที่ระลึกให้กับคุณรอนนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณรอนนะคะมาสร้างสีสันบรรยากาศให้กับบูธธนาคารออมสินค่ะและในวันนี้นะคะเวลา
แล้วเวลา ครับผม
19:40 น.ค่ะมาลุ้นกันค่ะว่าผู้โชคดี 4 ท่านกับ 4 รางวัล iPad Air นะคะจะเป็นใครค่ะ
เอาละครับช่วงนี้ขอบคุณคุณรอนมากนะครับเดี๋ยวพบกับคุณรอนด้านล่างได้เลยนะครับร่วมกันสำหรับรอบนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ